เธอแตกในเธอโอ้โห เอ้าแตกในเหรอ โอ้อ๋อมันครบสี่ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V6 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กหรือว่าสาวทำสาวนาเกลือของเรานั่นเองทุกคนก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V6 ไว้ด้วยนะทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time เฮียเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตทุกคนเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่ม ส่วนเกมไหนแตกไม่ดีเกมไหนแตกไม่ปังเกมไหนพังพินาศหรือว่าดูดเกินเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับทุกคนเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดในการปั่นสล็อตเกมที่มันไม่แจกนะทุกคนนะก็กลุ่มของเฮียเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนมา วันนี้อยู่กับ สาวถ้ำกระทุน 30,000 วันนี้เอามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทุกทีเอามา 50,000 ตบมันมาหลังแอ่นทุกคนวันนี้ก็จัดเบาๆ 30,000 แล้วกันจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V6 ทุกคนดอกแรกไปเลย 3,000 ฟีเจอร์ของเรา มาไม่อีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อน เฮียขอขยับตัวละครเฮียออกมาหน่อยนะรู้สึกว่ามันจะใกล้เกินว่ะโอเคประมาณนี้แหละ จัดไป เจ โอ้ยชอบจังเลยมันจ่ายไม้แรกๆเนี่ยนะทุกคนนะคือแบบมาถึงจ่ายเนี่ยเปิดมาแบบสวยๆหน่อย10เปลี่ยนเป็น K อีกแล้ว K ด้วย แต่ไม้แรกไม่คาดหวังเท่าไหร่ครับ ก็เหมือนการเป็นเข้า scatter ครั้งแรกนั่นแหละนะทุกคนสำหรับการเข้าไม้แรกเนี่ย โอ้โหเขียวไม่ลงเลยฝั่งนู้น และ10ก็ไม่ลงด้วยฝั่งนี้เยี่ยมเฉียบขาด รู้สึก 3,000 มึงจ่ายให้กูถึง300ไหม <laughs> โอ้โหเฮ้ยเพื่อนเองก็ขาดทุนยับเกินอันเนี้ยเขียวเปลี่ยนเป็น ตัวแพงเอ้ยลงเฉยวายวายได้โอ้โหวายงี้สวยดิซ้อนกันงี้สวยจัดซ้อนกันอย่างนี้สวยจัดมาไหลไปเพื่อนอย่างนั้นแหละอย่างนั้นสิวู้ มันต้องอย่างนี้ แตกสวยๆอย่างนี้หน่อยโอ้ไม้แรกแตกเลยเอาแล้วเอากูเสียวสันหลังอีกแล้วทุกคน จัดมารางวัลซื้อเพิ่มกัน 5,664 บาทโอ้ย ไม้แรกแตกเลยเนี่ยเฮียเสียวสันหลังอีกแล้ว ไม้แรกแตกเลยชิบหายแล้วกู เอ้ยน่ากลัว อย่าน่ากลัวจริงๆเลยไม้แรกแตกเลยเนี่ย ไม้แรกแจกไม่แน่นะสำหรับสาวถ้ำนะทุกคนเวลามันแจกไม้แรกเนี่ยไม้ต่อไปมันก็จะรัวๆรัวๆหรือเปล่า รัวๆหรือเปล่าเพื่อน รัวๆนี่คือแจกรัวๆนะไม่ใช่แดกรัวๆอุ้ยน่าจะแดกแล้วล่ะ อุ้ยโอ้โหวายไม่ได้เล่นอย่างนี้หยาบแล้วครับ โอ้โหน่าจะแดกรัวๆไม่น่าจะแจกรัวๆว่ะ เปลี่ยนเป็นอะไร อย่างนี้ยากอยู่10โอ้โหเจไม่มีตัวเล่นแล้วครับไม่มีพื้นว่างไม่มีพื้นที่ให้เล่น ผมไม่น่าจะฟุกเหมือนดอกเมื่อกี้นะ เขียว จริงด้วยไม่น่าจะฟุกเหมือนดอกเมื่อกี้นะทุกคนนะ จัดไปรางวัลรวม582 บาท เฮียว่าแล้วไม้แรกแตกเลยเนี่ย มันพาเจ๊งทุกทีเลยนะทุกคน พูดยากครับ อย่างเงี้ยเริ่มไม่ดีแล้วทุกคน โอ้ อย่าให้ต้องไปตัดสินไม้หมื่นอีกแล้วนะไม่เอาแล้วนะไม้หมื่นนี่คือแบบทุกคลิปไม่เอานะ อย่าให้ต้องไปจบไม้หมื่นเลยเฮียขอร้องละ ว่าวจัดเลยดอกนี้ โอ้ไม้นี้ว่าวเกิน โอ้ไม่จ่ายกูสักบาทเลยปะล่ะสาวถ้ำโอ้น่าจะเป็นอย่างนั้นจัดให้ตามคำขอหรือเปล่าโอ้จ่ายมาอยู่8จ่ายมาอยู่200ไหลไปอาศัย100ละ ให้แค่นี้แหละ400 bet 4 bet เท่าไหร่ bet 60จ่าย400จ่ายยังไม่ถึง4จ่ายยังไม่ถึง10เท่าจากเดิมพันเลยทุกคน ถ้า bet นี้ไม่จ่ายมันต้องเพิ่ม bet นะทุกคน เฮียว่าถ้า bet อย่างนี้ไม่จ่ายก็ต้องไล่ bet ว่ะเพราะมันเคยจ่ายแล้ว bet เนี่ย หรือเปล่าหรือว่าเป็นความคิดของเฮียเอง ว่าโอ้วายไม่ได้เล่นได้ยังไงวะเฮ้ย โอ้ หรือเองมันชอบของหนักๆวะเดี๋ยวเฮียก็หวดของหนักให้อีกรอบนึงหรอก อยากหลังแอนก็บอกมา วายยังจ่ายอยู่มาเจแถวแรกขอร้อง ไอตัวแพงๆเนี่ยตอนอยากให้ลงไม่ลงไอตอนนี้ไม่ต้องการเนี่ยมาขัดขวางจริงๆนะ อึ๊บอู้เขียวมาอยู่สวยเปลี่ยนเป็นวายยังไงมาได้เล่นต่อไหมอุ้ยตัวแพงไม่มีเลยอย่างนี้เสือกไม่ลง อย่างนี้เขาเสือกไม่ลงเฮียก็งงกับเขาเหมือนกันว่ะ อย่างนี้ทำตัวไม่ลงนะ จัดมา 2,590 บาท ทีนี้ไม่ลงนะไอตัวแพงเนี่ยมันน่าบ่นนะทุกคนนะ คิวเปลี่ยนเป็น10โอ้โหฟ้าเรียบร้อยเลยอย่างนี้ อย่างน้อยก็ขาดทุนนิดหน่อยครับ ขาดทุนนิดหน่อยถือว่ายังพอใช้ได้อยู่ทุกคน มุมซ้ายบน มุมซ้ายบนนี้ช่วยเรามานักต่อนักแล้วหรือเปล่า เหมือนวันนี้จะไม่ช่วยสงสัยสาวถ้ำต้องมาเล่นช่วงดึกๆว่ะเพราะว่าส่วนมากเฮียแตกช่วงดึกมาหลายคลิปนะทุกคนโอ้ย ว้าวอย่างนี้ไม่น่าอันนี้แล้วครับไม่น่าจะอยู่ได้แล้วทุกคนนะ ยกเว้นฟ้าลงอ่ะโอ้โห หวานฝันลมๆแรงๆ อุ้ยแน่นอยู่ดอกนี้มาวายซ้อนอีกหนึ่งที ไปแผงกลับมาคืนทุน ไหลไปเจลงมา อ้าวเห ทีนี้เราสลัดหน้ามากันจังเลยนะไอตัวแพงทั้งหลายเนี่ยทุกคน ทีนี้เราสลัดหน้ามากันจังเลยตัวแพงทั้งหลาย จัดไปรางวัล super mega 6,880 บาททีนี้เราเสนอหน้ามากันจังเลยพวกตัวแพงๆเนี่ย เฮ้ย ทีนี้เราสลอดหน้ามากันจริงไอตัวแพงทั้งหลาย ไอตอนที่ต้องการไม่เคยจะโผล่หัวมานะครับ ไปต่อรัวๆโอ้ยลืมกดบนซ้าย ขวามาจ่ายหน่อยดอกแรกไม่ได้เห็นนานแล้วเฮ้ย10ไปดิเปลี่ยนสวยๆให้เหมือนกันโอ้โหเจียดงี้จบเลยไอเวน เปลี่ยนเป็นตัวแพงซะด้วยตัวฟ้าทำอย่างกับมันจะลงให้มึงอะนะ ทีเนี้ยมันลงแถวอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยไปเรื่อย แตกในไหมแตกเถอะขอร้องละ แตกเถอะขอร้องแตกในเธอแตกในเธอโอ้โห เอ้าแตกในเหรอ โอ้อ๋อมันครบ4แล้วโอ้โหเฮียก็ลืมดูไอเวเลยมาแตกในได้ลุ้นต่อ มา แตกในเนี่ยขอลุ้นหน่อยเพื่อนเอ้ยมาจ่ายหน่อย เฮียก็ดูผิดที่ลืมไปว่าข้างหน้ามันมีแล้วมาซ้อนกันอยู่ตรงนี้3ตัวนะทุกคนนะ วายเขียวไปมา อย่าเอากำไรอย่างมึงตรงนี้แหละเพื่อนมา จัดมาก่อนดอกแรกก็โต 2,160 บาทมาอย่างงอแงจ่ายมาซะดีๆโอ้โห K J 10ไม่มีสักตัวมึงลงมาทำไม scatter โอ้ถ้าแตกในมาทั้งทีจ่ายแค่นี้ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะทีหลัง ฟ้าแถวแรก ปัดซบจริงๆไอตอนไม่ต้องการเนี่ยไอตอนต้องการตัวถูกๆแถวแรกเนี่ยไอตัวแพงๆเนี่ยเขาชอบมานะทุกคนนะ เฮียก็งงกับเขาเหมือนกัน โอ้ยักษ์แดงโคตรเยอะไม่มาหน่อยล่ะทีเนี้ย ทีอย่างนี้ไม่รู้จักโผล่หัวมาล่ะ ทีนี้ละมาจัง โอ้ถือว่าแตกในแล้วจ่ายแค่นี้ถือว่ากระจอกมากนะทุกคนนะถือว่าแบบ กระจอกมากนะแตกในแต่จ่ายแค่นี้เนี่ย เฮียบอกเลยว่ากระจอกมาก ไม่ต้องมาแตกในก็ได้ถ้าเกิดจะจ่ายแค่นี้นะครับ คือเฮียไปลุ้นเอาเองก็ได้ แตกในจ่ายแค่นี้คือแบบบรมบัตรซบจัดเลย ไฟบน ลุ้นอะไรวะกูเนี่ย <laughs> ตัวลุ้นยากจัด แต่จ่ายเก็บอยู่เจ็บตัวคูณไปเรื่อยๆอยู่มา ฟ้า โอคิวว่ะยาก scatter มันขวางทาง โอ้โหน่าจะหยาบกว่าไม้นี้ เจลงมาโอ้วายได้เคสวยเจกูรอมึงอยู่เพื่อนโอ้โหไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ จะจัดมาก่อนรางวัลเมกา 4,000 บาททุกคน จัดเมกามาก่อน 4,000 ฮะไหลไปต่อหน่อยมาอย่าเพิ่งหมดไฟ โอ้โหเพื่อนไม่คิดจะจ่ายแตกในอีกไหมล่ะ จะมาก็มาอย่าลีลาโอเค เฮียว่าไม่จ่ายอย่างนี้ไม่น่าจะเล่นต่อได้แล้วนะทุกคนนะเฮียว่าเล่นยากแล้วล่ะ หรือว่าเฮียจะเก็บกำไรไปเล่นเกมอื่นวะทุกคน ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมา มาให้สุดเลยมา จ่ายกูไหมนะ กูคิดผิดคิดถูกเนี่ยกูมาเล่นต่อ จริงๆก็ควรออกได้นะควรเอากำไรไปเล่นเอาทุนไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับดูดิ แต่เรามาไกลแล้วเราถอยไม่ได้แล้วว่ะ โอ้โหว้าวล้วนว้าวจนดอกสุดท้ายกูซื้อหมื่นจ่ายกู800สัก1,000ก็ไม่ให้กูเนาะเพื่อนเอ้ย ไป มา ใส่สุดแล้วกัน เขียวมาไหมชอบนะไอตัวแพงๆเนี่ย มาก็มาเลยแค่นั้นแหละมา แค่นั้นจ่ายมา โอ้โหทีงี้ว่าวละ พอละ ในอีกไม้หนึ่งแล้วเฮียก็น่าหมดแล้วแหละทุกคน ลุ้นยากจัดจัด โอ้ตัวแพงว่ะ จัดมา 6,000 อย่างที่เฮียเคยบอกนะครับทุกคนว่า ถ้าเกิด มันคืนดูทรงเกมก็ถ้าเกิดทุกคนที่แบบปั่นสล็อตบ่อยๆก็น่าจะรู้นะทุกคน พยายามดูทรงเกมครับถ้าเกิดทรงเกมมันแข็งเกินแล้วมันคืนมาให้เราก็ควรจะออกไปเล่นเกมใหม่นะครับ ไม่ควรที่จะอยู่ต่อ ไม่ควรที่จะมีอะไรที่จะมานั่งอยู่ต่อทั้งสิ้นนะทุกคนนะเฮียขอเตือนไว้เลยนะครับทุกคน เฮียขอเตือนไว้จากใจเลยนะ อย่าไปอยู่กับมันต่อปล่อยมันไปซะนะ ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าทุกคน ดูดิ ดูมันดิ ดูมันน่าจะว่าวล้วนละวันนี้กูว่านะไม้นี้ว่าวล้วน เจไหลไปต่อยังไงมีตัวไหลต่อไหมตัวแพงอ่ะ ตัวแพงมีไหมอ่ะไหลมาไหมเขียวตัวแพงข้างบนยังไงโอ้โหถ้าเขียวนี้แน่นเลยนะหลายหมื่นนะเนี่ยเขียวตัวเนี้ย เขียวตัวนี้หลายหมื่นนะแต่ไม่จ่ายให้นะครับ ฟ้ายังไงโอ้โหฟ้าก็ไม่ได้เล่น โอ้โหมึงเปลี่ยนถ้าตัวแพงขนาดนี้มันจะจ่ายยังไงวะ โอเคน่าจะพอแล้วทุกคนก็อย่างที่เฮียบอกครับเฮียก็เล่นให้ดูแล้วทุกคนนะว่า ไปเอากำไรหรือว่าเอาที่มันคืนให้ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าครับทุกคนอย่าเสี่ยงอย่างเฮียเฮียเอาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปเกมสาวนาเกลือหรือว่าขุมทรัพย์แห่งแอตแทกหรือว่าสาวถ้ำนั่นเองทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V6 ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนอย่าไปทำตามนะครับมีตัวอย่างให้ดูเรียบร้อยแล้วนะก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่โอ้ วัยรุ่นอ่ะให้ดูส่งท้ายอยู่ดีก็เข้า bet 400 bet 400เข้า scatter จะจ่ายแค่ไหนกันเชียววะมาทิ้งทวนแล้วกันนะ มันจะจ่ายแค่ไหนกันเชียววะ โอ้โหวายก็ไม่ได้เล่น bet 400จ่าย400วะ นี่แหละทุกคนไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายนะครับดูดิอ่ะดูเอาเองก็ได้นะ bet free game เข้ามือธรรมดาเนี่ยไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายนะยักษ์แดงมาไงวะน่ะฟ้ามาต่อไหมโอ้โหไม่มาครับ อ่ะอย่างน้อยก็ได้ทุนเพิ่มไปเล่นเกมใหม่นะทุกคนนะ นี่แหละจ่ายแค่นี้แหละทุกคนมันก็ไม่ได้จ่ายเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเจอกันวัยรุ่น